ປອດພີ່ນ້ອງ รอบเดียว <laughs> ปอด อุ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุกคือกระดอดแท้ สะออนเลยพี่น้องเอ้ย ปอดโธ่ ฮะ
โอ
รอบ้เดียว สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีตอนสองโมงเช้าพี่น้องฝนตกแห้งอีหลีมื้อนี้นะแห้งแบบสุดๆเลย ก็เลยพาพี่น้องออกมาหาโต่งปลาแล้วมาหาไต่กบพร้อมพี่น้อง มันยังกบ กบก็หลายหลาย ฝนตกนะนี่นะกบมันโห่ อึ๊บ บ่อยากใส่เบ็ด ผ้าก็เหลื่อมเพราะผ้า อ๋อโทษน้ำ น้ำแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ยกบใหญ่ อื้อหือกบ มันกินอิ่มพี่น้องมันไปบ่ได้ เฮ็ดเอเล่อยู่ มันท้องมันเบ่ง <laughs> เต้นบ่ได้ ก็ปลาดุก โอ้ยปลาดุกพี่น้องเอ้ยมีตัวงามๆ โอ้ย ปลาพี่น้องปลา เบิ่งปลาดุก โอ้ยสะออนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเอา จิ๊บลงก่อนพี่น้อง ปลาไหลเลย เดี๋ยวเอาจิ๊บลงใส่ปลาก่อน ฝนนี่แห้งแบบ ซ้ำกันกับมือตัวลี่มุ่นเลยพี่น้อง น้ำเต็มที่ ที่เรียกว่าน้ำผู้ <laughs> โอ้ยท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย ท่วมห้วยแล้วน้ำนะ เด้อพี่น้องต้องจิบน้ำกันหอบเด็กพี่น้อง สามโมงเช้า น้ำหวยมากมื้อนี้ เต็มพังพี่น้องน้ำหวยนะ ยังมาเรื่อยๆอยู่ปุ๊ บานพังเลยเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ ไปยามลีมาตรงจิบ ลีก็เขาลุงเขาเจ้าก็ยามอยู่ดอกที่ลุ่ม แต่ว่าเฮามาตรงจิบซ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยปลาดุกหลายหลายกำลังลง กำลังลังลงยั่วๆอยู่มื้อนี้มาตรงผู้เดียวมื้อนี้ <laughs> มันยังเช้าแห้งอะลิ ก็เลยบ่มีหมู่มาตรงผู้เดียว สามโมงเช้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจิบสิอยู่หรือบ่จิบกับจิบเก่าเนาะจิบใหม่ผัด คือสิแม่นอยู่บ้านจิบใหม่หรือบ่ก็อยู่เทิงเถียงแหละเฮาบ่ได้เบิ่ง ไปเอามาติดจิบเก่า เดี๋ยวสิไปอัน เอาซามก่อนพี่น้องเอามาไว้ยาม จิบ เอาไว้ถอกอัน ขี้เหงื่อถอกปลาใส่ มันจังเก็บง่าย ปลากำลังลงพี่น้องเอ้ยแล่นหยาบๆอยู่ปลา มีแต่ปลาดุกกลางคืนนะปลาดุกมันเที่ยวขนาด ยามเหมือนกันทุกคน พอตัวปลาดุกล้วนๆพี่น้องเอ้ย เอาลงแป๊บเดียวนะ เอาลงหานาทีแต่ปลาดุก เดี๋ยวสิหาจิบใหม่มาเปลี่ยนจิบตัวนี้มันดอกแห้งแล้วพี่น้อง ที่พอแล้วนะเสื้อไว้ในเทียงหน้า เทียงใหม่ โอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาเถอะ นี่จะปลาดุก ปลาดุกปลาคอปลาดุกก็มีแต่ตัวอ้วนๆมันกินหลาย ยามรอบแรกพี่น้อง มาเบิ่งว่าได้จักโต ปลาปลาดุกมันจะตัวใหญ่ได้พี่น้องปลาดุกอัน รอบแรกได้ปลาดุกสี่โตพี่น้อง คอสองโต ปลาดุกสี่ ฝนตกมาอีกแล้ว น้ำแห้งพี่น้องเลยจิบบุโหสิอยู่หรือบ่จิบเก่าจิบดอก <laughs> มันมีจิบหลายอันเนาะแต่ว่าอันนี้ พอดีถือจิบดอกอีพอรับป้าแล้วจิบตัวนี้ แต่ว่าเฮามาครับบ่เห็นจิบตัวใหม่ก็เลยเอาจิบตัวนี้ตรง ดอกกระยามันมานอยู่ รอบแรกสี่ตัวพี่น้องตอนนี้สามโมงเช้ากว่านาที หมอสิแจ้งครับพี่น้อง ยับหมอจ่อจันเข้ามาแล้ว บ่จับดอกปลาดุกบ่เสี่ยงดีกว่า ลงไปลงไป พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเลย คันเฮามาตรงไว้กว่านี้แห้งสิถึงดี เบิ่งกบกับเบิ่งปลากัน ปลาในของก็ได้พี่น้องเลยมาทุนยิงเอากบก็ได้ ปลากับมีแต่ปลาดุก นี่กระทุนยิงเอาได้อยู่สองตัว กระปู <laughs> กระปูมันไต อ่ะพี่น้อง ยามรอบที่สองมานี่ ประมาณ หกนาที เพราะว่ายันจิบมันขาดเนาะเพราะว่าจิบตัวนี้มันเก่าแล้ว ผ้าก็เหลื่อมพี่น้องเลยเหลื่อมแม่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 อยู่ เดี๋ยวยามเบิ่งรอบที่สอง เบิ่งรอบที่สอง สิได้หรือบ่ รอบแรกโอเคอยู่เลยพี่น้องรอบแรก รอบที่สอง โอ้ ปลารดใหญ่ก็มีพี่น้อง โอ้ นี่ครับปลารดใหญ่ ปลาดุกมาแล้วสาม อ๋อทุก นี่ปลารดพี่น้อง ปลารดใหญ่สองตัว โอเคเดี๋ยวเอาจิบลงกันพี่น้องอย่ามันสิไปเบิดแต่สิมาเก็บมาเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง รอบที่สอง สิได้จักโตรอบที่สอง รอบนี้มีปลาแซ่บพร้อมพี่น้องปลารด <laughs> แซ่บกว่าปลาดุกพี่น้องปลารด ตรงทางหน้ากับนายสิถืออยู่แต่ว่า บ่มีผู้พยายาม มันยังเสาแห้ง ปอดปลารดใหญ่ ปลาดุกนี่ หนึ่งสองสามสี่สี่โตคือเก่าพี่น้อง เทื่อละสี่โต ฝนมาอีกรอบแล้วพี่น้อง น้ำมักหลายนี่แต่ว่าฝนยังบ่เซาอยู่ ฝนรอบนี้เนี่ยเป็นอันพายุพี่น้องเป็นพายุ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าพายุมาฮอดหรือบ่ แต่ว่ามันตกแฮงอีหลี เห็นเขาเจ้าว่าพายุสิเข้า ตกตั้งแต่ช่วง หัวแลงพู้นแหละพี่น้องแต่ว่ามาแห้งเอา ช่วงบ่ายโมงกลางคืน น้ำก็ไหลแฮงบัดนี้ กบเขียดฮ้องสนั่นพี่น้อง แต่ว่ากบมันก็เริ่มแบบบ่ออกปานใดแล้ว มันจะออกช่วงแรกๆไปแหละ ช่วงนี้ก็เริ่มบ่ค่อยเห็นปานใดแล้ว มันกินอิ่มแล้วมันก็เข้าป่า กบมัน ตัวบักใหญ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน สิอยู่ให้จับหรือบ่ ป๊าดตัวใหญ่เลยพี่น้องเต้นย่อยเลยว่าแต่แนมเห็น ถ้าฝนแห้งเนี่ยมันอยู่พี่น้องฝนบ่แห้งเนี่ยมันไป โอ้ตัวนั้นแห้งใหญ่ แคมหวย มีเบิดแหละพี่น้องกบแค่นี้นะ ป๊าดโทน้ำแห้งเติบ อึ้งลึงอึ้งลึงเลย <laughs> กบลายเนาะแต่ว่าป๊าดโธ่ คือสิแม่นพ่อมันตัวนั้นน่ะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ ป๊าดโธ่ได้ตัวนี้นะอ้อมกินเลยนะคันได้ตัวนี้นะไปเลย โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่แห้งอีหลี ป๊าดโธ่ เสียดาย ไปพี่น้องยามเบิ่งรอบที่สามพี่น้องรุ่นเบิ่งรอบที่สามสิมานหรือบ่ ประมาณสิบนาทีแล้วมันยามพี่น้องบ่ได้ปลาไปโดนยัน จิบมันสิปวด เพราะว่าจิบมันดอกแล้ว จิบเก่าเนาะ เลยบ่ได้ปลาไปโดนรุ่นเบิ่งพี่น้องสิได้ปลาแสบอยู่บ่รอบนี้โอ้เหงื่อก็มา ย่านแนวเดียวพี่น้องยันค้อนไม้เขาคันค้อนไม้เขาเนี่ยเอาออกยาก ค้อนไม้แบบ ส่ำประมาณ ลำสำขาเนี่ยมันเอาออกยากมันตรงผู้เดียว ถอกแล้วแหล้วพี่น้องมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งกันตอนถอกบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าประหยัดเวลาเนาะมัน สองนาทีทองคือเอาว่าแหละป๊อดโธ่ รอบนี้มีแต่ปลาดุกพี่น้องแต่ตัวงามๆ ป๊อดโธ่ รอบนี้ลายลีรอบนี้ สงสัยปลามัน กำลังเริ่มแบบลงนะพี่น้องเริ่มกำลังเริ่มลงลาย แต่ปลาดุก ช่วงเด็กๆขึ้นนั่นนี่นี่พวกปลาเค็งพวกปลาซิวปลาอย่างนี้บ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นพวกปลาดุกปลาคอ ลงกลางคืนปลาพวกนี้ ส่วนพวกปลาเค็งปลาซิวเนี่ยมันจะลงช่วงกลางเว้น กลางเว้นนี่ก็ได้ยามหลีอีกพี่น้อง พอพวกปลาเค็งมันลงช่วงนั้น ส่วนกลางคืนก็ลงอยู่แต่ว่าลงบ่หลาย มันยังคาบไปเที่ยว นับเบิ่งพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปลาเถอะ เก้าหรือสิบ <laughs> หัวมันซนกันประมาณเก้าเนี่ยพี่น้องปลาดุก ประมาณเก้าตัว ยามสองรอบได้แปดยามรอบเดียวได้เก้า ถือว่ามานแห้งรอบนี้ บ่อยากสู้มันเดี๋ยวมันเสียบมือ แต่ตัวงามๆพี่น้องปลาดุก ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิด ตัวน้อยมันแห้งแรมมันอย่างมัน โมโมมันสิเสียบมือแล้วนะ อืม เริ่มลายแล้วพี่น้อง <laughs> สิบแปดสิบเก้าตัวแล้ว ปลาขาวก็ลงคือกันกลางคืน ปลาขาวหางแดง โอ้สองออนปลารดพี่น้องตัวใหญ่ค่ะกะลีปลารด เห็ดเอ้ยรวยว่ามันน้องปลาหลาด รอบที่สี่พี่น้อง รอบนี้ถึงประมาณสามนาทีพุ่นแหละ พาไปถึงป๊าดโถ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  ป๊าดพี่น้อง โอ้ยเอียงอันนี้กระโดดฮะ อื้อหือขอของแท้แล้วพี่น้อง เกือบ โอ้ สำแคนเลยพี่น้องเลย เด่นกูมู <laughs> สมว่ารอบพิเศษอีหลีป๊อดปลาดุก ยังบ่เบิดพี่น้องยังมาเรื่อยๆ ชมปลาไว้ดนนั่นนี่ ได้ฮอต แม่โปมัน ปลาดุกเริ่มบ่ถือปลาไดแล้วพี่น้องป๊อดโถ รอบนี้ก็ ถึกดีอยู่พี่น้องปลาดุกกะ ประมาณ ห้าหกตัวนี่แหละยังต่ำ ถือว่าโอเคอยู่รอบนี้ ที่สำคัญก็คือได้ปลาคอใหญ่พร้อม ปลาคอใหญ่ก็จะขึ้นรุดตะนางรุดยังมาเนี่ยมีหอดคล้องอยู่ในคอมัน เห็นบ่พี่น้องคล้องแดงๆ จักซีเมนต์มันรุดอิหยังเข้ามา สุดท้ายก็มาถึกจิบคือเก่า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะรอบนี้ได้สิบโตพี่น้อง สิบโตพอดีเป๊ะเลย ปลาดุก บาทได้น้อยได้หลายพี่น้อง บางก่อนได้เก้าบาทนี้ได้สิบ อืม ถือว่าหลายอยู่พี่น้อง มันอยู่ <laughs> ประมาณ ประมาณสองโลนี่แหละปลาดุก ประมาณโลสองโลนี่แหละ ยามรอบที่หา ทำหน่อยมาแย่งปลาชวนทำหน่อยมายามน้ำปลา <laughs> รอบนี้ก็เลยลายใช่ปะ ปอมีแต่ปลาคอพี่น้องเลย
ปลาดุก
ช่วงชี้แจงมาแล้วปลาคอลายเลย
ปลาดุกใหญ่นี่เนาะ
ไหนๆปลาคอปลาคอออกมาแล้วแค่ตีนนี่ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอาคลิปลงก่อนพี่น้องหน้าที่ทองส่วนนี้จะนจะหน่อยจังสิมาสรุปมาน้ำกัน ลายสำใด นี่ปลาคอใหญ่หน่อย ปลาคือสิลงเบิดแต่พี่น้องรอบนี้ เปิดไฟก่อนไฟก็อยู่สูงหมด ปอด รอบนี้แห่งถึกปลานี่พี่น้อง ปลาเสื่อม
ไปสองตัวตัว
ปลาดุกกระโต ตัวใหญ่เนาะปลาดุกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบปลายพี่น้อง ประมาณสิบสองตัว
อืม
เรียกปลาเสื่อมเนาะ
อืม
มาใส่กระถาง
เอาอะไรบ่
บ่เพิ่มถอกเพลงเงี่ยงลงให้มันลงขี้เหนียวจังบ่ลง
โอ้โอ้
โอ้ปลาดุกตกตัวหนึ่ง ปลา <laughs> หลายเลยให้มาพี่น้องจังเผาเอาลง เผาเอาขึ้นเผาเอาลงเพราะว่า ขันสะคนนี้ก็มันจะไปทางใหม่เบิด แต่มันมาตรงไว้กว่านี้ให้คิดถือ
อืม
ตอนแรกก็ ลังเลและอยู่บ้านอยู่คนละบ้าน ก็เลยบ่ได้มาตรง
นี่เป็นหนึ่ง
จนคน คนจากเศร้าจนได้มา อืมตกกับตัวใหญ่บาดนี่ อ่ะอัดไป
เฮ้ยเป็นไงใช่เนาะ
มาจอบเมืองลีพี่น้อง รอบนี้นะบ่มุนลีนะ <laughs> แต่ว่ายามบ่ได้เนาะมันบ่มุนแต่ว่าเฮายามบ่ได้เพราะว่าน้ำมันยังแห้ง มันเป็นโต่งแยงก็เลยยามบ่ได้ ลุงเขาเจ้าใส่โต่งอยู่ลุ่มพอแหละบ่ฮู้ว่าเราได้น้อยได้หลายส่ำใดบ่ได้ไปส่องเบิ่ง ค่าจิบผู้เจ้าพี่น้อง คำบ่ค่าจิบผู้เจ้าอยากไปเบิ่งอยู่ว่าเราได้หลายส่ำใด ก็ โตนเห็นหึ่น น้ำมันแห้งพี่น้องแต่ว่า ดีบ่มุน ช่วงสวยๆพุ่นแหละพี่น้องน้ำลดลงก็ยามได้อยู่ดอก แต่ว่าช่วงนี้นะยามบ่ได้ น้ำยังไหลแห้ง เบิ่งน้ำโอ้ ปาด มันแห้งหลายพี่น้องน้ำ หลังจากไปส่องเมืองลีพี่น้องลุงแล้วก็ส่วนยามลีอยู่แต่ว่าบ่ทันได้มีภูเขาจิบเสียหำหน่อยเผาบ่ ก็สิยามเบิ่งพี่น้องรอบนี้เฮิงสุดก็สิถึกหน่อยถึกหลายทำใดเดี๋ยวมาลุ้นมานำกันพี่น้องถือว่าเฮิงอีหลีรอบนี้ไปเที่ยวไกล อืม รอบนี้ก็ถืออยู่พี่น้องแต่ว่าไปถามลุงเบิ่งเราว่าเราได้เทื่อละเก้าสามสิบปลาดุก <laughs> เฮายามสี่หารอบยังบ่ได้สามสิบพอเทื่อรอบนี้ลายหน่อย อ้าวว่าเกือบเศร้าพุ่นแหละ
อืม
เอานี่เอาขาเด้อจะเอาเก็บลงก่อน
เฮ้ยหมดแล้ว
เอานะเอาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่หมอหมอหมอ
คนละหมอ
ปอดพี่น้องรอบเดียว ปอด อุ้ยพี่น้องไงปลาดุกปลาดุกกระโดดแฮะ ปอดโธ่ รอบเดียวพี่น้อง สุดเลยหลายกว่าในถังอีกคำน้อย
อืม
ปอดพี่น้องมีแหละ
ปลาดุก
สามสิบเนาะ
อืม
เกือบฮอดอยู่ดอก
ต่อไป
สามสิบ อาจจะอยู่ประมาณเศร้าปลายกันบ่ฮอด หลายลีพี่น้องเลยบ่เคยเห็น <laughs> รอบเดียว ปอ
แหละ ปลาเนี่ย
สุดเลยพี่น้องเลยสุดลายเลย
เห็นไหม
ปอ <laughs> รวยแล้วพี่น้องรวยแล้วอุ้ยปลาดุกโปรดเอาปลาเพิ่งสะออนเด้พี่น้องเลย อ๋อทุก
โอ
รอบเดียว
้ โอ้
หมานหมานพี่น้องวันนี้ไปใช่ดอก
ยั่วอยู่
หลายแห่งอันนี้เดี๋ยวจะเอาแนวมาใส่อีกก่อนอย่ามันนั่นนะอย่างมันปักกันตายหลายแห่งพี่น้องเดี๋ยวรอรอหลุดมาอีกพี่น้องรอหลุดมาอีกยังใส่ปลาไว้อยู่รอหลุดมาอีกรอบหนึ่งหลายๆรอบนั่นแหละแต่ว่ารอหลุดมาอีกรอบต่อไปเพราะว่าช่วงนี้นะน่าจะเป็นช่วงอันมันใกล้ที่แจ้งนะปลามันกำลังลงหลายพี่น้องแต่ถ้าแบบมันแจ้งหรือตะเวนขึ้นหรือมันก็บ่ลงปลาดุกมันสิลงพวกปลาเลี้ยงปลาเค็งปลาข้อต่างๆเนาะสิลงปลาซิวแต่ว่าช่วงกลางคืนนี่คือปลาดุกเวลาของปลาดุกออกหากินสุดยอดพี่น้องเลยคักสุดคุ้มค่ากับการตื่นดึก